Birthday with me อีกแล้ว เอาจริงๆ โคมไฟอันเนี้ย KWANG ก็เคยเอามาใช้แล้วนะคะ แต่หลุดบ่อยมากค่ะ แล้ววันนี้ก็ตั้งใจอยากจะเอามาจัดบ้านมุมใหม่ สภาพก็คือดันหลุดพังอีกแล้วนะคะ เนื่องจาก KWANG ก็ซื้อไปหาทำแต่งร้านลูกค้าบ่อยนะคะ ตอนนี้ KWANG ก็เลยหาวิธีแก้แล้วค่ะ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ควรมีติดบ้านไว้ก็คือกาวยูฮูแม็กรีแพร์ค่ะ ถือเป็นตัวช่วยชีวิตมาหลายสถานการณ์มาก ซึ่ง KWANG ก็เรียกกาวตัวนี้ว่ากาวพลังแกร่ง คือซ่อมอะไรก็แข็งแรงใช้ได้ต่อยาวๆเลย พอเขาทำทั้งหน้าที่ซ่อมแซมยึดติด แถมยังใช้กับงาน ดี ไอ วาย ได้ดีมากๆ เหมาะกับการมีติดบ้านสุดๆเลยค่ะ วิธีใช้นะคะก็คือทากาวที่วัสดุด้านหนึ่งแล้วก็กดชิ้นส่วนที่ต้องการติดเข้าหากัน แล้วก็สามารถปรับหรือขยับเปลี่ยนได้ภายใน ห้า นาที ถ้าจะติดแข็งแรงมากที่สุดหลังเวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ KWANG หาทำซ่อมเสร็จผ่านไปไม่ถึง สิบ นาทีกาวก็คืออยู่แล้วค่ะอ่ะเนื่องจากแผ่นนี้หลุดง่ายมาก KWANG ก็เลยจะมาขยับให้ดูเลยนะคะ คือแค่ซ่อมแค่นี้ก็คืออยู่แล้ว และนี่ก็เป็นโคมไฟที่ KWANG ซ่อมด้วยกาวยูฮูแม็กรีแพร์เรียบร้อยแล้ว กาวตัวนี้ก็เป็นกาวที่ KWANG หยิบมาใช้บ่อยมาก ก็คือจะชอบใช้ตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วนะคะ อะไรพังก็หยิบมาซ่อมได้ แถมเขายังทนต่ออุณหภูมิลบสี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส สีใสไม่มีกลิ่นปลอดภัย ปราศจากสารเคมีอันตรายอีกด้วย แล้ว KWANG ก็เป็นคนที่ชอบเสียดายของมากค่ะ ของเก่าของพังจะแตกแค่ไหนก็ลองเอามาหาทำซ่อมดูก่อน เพราะกาวหนึ่งหลอดซ่อมของให้กลับมาใช้ได้เนี่ย คือมันดีต่อใจมากๆ รู้สึกเหมือนชนะเลยค่ะ คือแจกันแตกแค่ไหนก็ซ่อมได้ แค่นี้ก็เอากลับมาใช้ได้ใหม่แล้ว เอาจริง ๆ การหาทำเอากลับมาใช้ใหม่ ก็ช่วยเราในเรื่องของการลดโลกร้อนด้วยนะคะ เพราะถ้า KWANG ทิ้งของที่แตกที่พังทุกอย่างก็ถือว่าสิ้นเปลืองมากๆเลยค่ะ ถ้าถามว่าของที่บ้านแตกเยอะแค่ไหนก็ดูเอาแล้วกันก็คือใช้กาวยูฮูซ่อมทุกอย่างค่ะ ของพังไม่ทิ้งก็ลองเอากลับมาซ่อมดูก่อน ด้วยกาวยูฮูนะคะ ทุกคน คือควรมีติดบ้านไว้เลย ลองไปลองใช้หาทำกันดูนะ